อ่าตอนนี้อยู่หน้าไอบ็อกอะรอก่อนนะแบบอย่าเพิ่งกด
ได้ อาจจะต้องรอกิฟแบบกลับมาหน้าล็อบบี้สักประมาณสามวิ
สามวิ
หรืออาจจะมากกว่าสามวิใช่อาจจะประมาณสักแบบสามนาที
ไม่ก็สามวัน
ไม่ใช่
<laughs>
Two thousand years later.
แล้วเราใช้เราใช้เป็นไอตัวสีส้มให้กิฟดีกว่าเราจะได้อยู่คู่กับกิฟตลอดไป
แต่ในภาพผมมันอยู่คนละฝั่งอะที
ว้า
ก็ก็เป็นมอบความรักให้คุณมากิไงสองฝั่ง
มันหันออกอะ
<laughs>
<laughs> มันหันออกทั้งทั้งสองคนเลยมั้งเนี่ย
ผมมา
เศร้าเลย
แล้วผมเล่นเป้าแมวไงอ่าใคร
อ่ะแล้วผมไม่ได้ดูด้วย หุยใคร
เป้า เฮ้ย
เฮ้ยมีคนยิงหลังครับผม
เอ้ย <chuckles> เออผมยิงไม่โดนไงเป้าผมมันเป็น
โอ้ย
แมว
มีคนยิงคนนี้ เอ เอฟ เค
อ้าวการที่คุณทำแบบนี้ เฮ้ยใครอะ
อุ้ย
มันสโมกอัพอะ
สวย
อุ้ย
ตายได้ไงอะ
ครับ นี่สองตัวเลย
โอเคครับ
อุ้ย
One enemy remaining.
สวยค่ะ
สวยครับสวยสวยสวยเก่งมากเก่งมากเก่งมาก
เงียบจังเลย
เนี่ยเหมือนกัน อุ้ยสวย
อู้ ผม
อยู่ได้ครับ
เก่งกล้าสามารถ
สโมคครับ
เซเดเซเด อุ้ยคม
สวยครับ
ว่ะพีคมาพอดี
แต่
ว่ะ สวยครับ ข้างบนนี้ตัว
เฮ้ย
อุ้ยสวยครับ
อุ้ยสวยครับ
มันสโมคให้ด้วย
แต่มันตายแล้วอะเฮ้ยสวยเก็บ
เฮ้ย กูเลยกูเลย
เอาเมื่อกี้รู้
ชิบหาย
ครับครับครับ
กูเลยกูเอ้าโห
อ่า
ครับครับครับแล้ว
เลือดเลือดแบบเลือดสิบห้าอะไรเงี้ย
ใครจะกู้ใครจะกู้ใครจะกู้เดี๋ยวผมยิงคุณกู้ผมยิง
ได้ได้กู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 ได้เออ
สวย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 
โอ้
สวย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 
ย <laughs> มันอยู่
สวย
อ่า
ขวา
สวยสวยสวย
เราได้ไหมเราได้หรอ
เห็นไหม
สามัคคีคือได้เราได้
เอ้ยเก่งมากครับเก่งมาก
ได้ได้
คุณมากี่เราโคตรทีมเวิร์กอ่ะ
เอาว่ารับกระสุนแทนกันไม่ใช่ยิงให้กัน
เราแบบ
ของจริงของจริงของจริง สวย
เอาว่า อ้าว
เอ้า
ไปแชมเบอร์ตาย
ปิ๊บ
ปิ๊บเล่นปืนนี้ไม่เป็นไงลุงนี้หยิบปืนพกมายิงดีกว่า ฉัน
ผมเข้ามาได้แล้วนะ
ไม่ใช่แชมเบอร์ หน้าเลยหน้าฮิวแล้วนะ
โอเคโอเค เสีย
วิงแมนแพลนติง
มิดมิด
สวยครับ มีอีกตัวหนึ่งมีอีกตัว
อีกตัวอีกตัว
One enemy remaining.
สวยครับ
สวย
น่าแน่
ไปเลยคุณมากิสวยครับคมมากสุดยอดดีเลิศประเสริฐศรี
สกายสกายน่าจะครึ่งครึ่งอยู่นู้น อ่ะอยู่นี่
ใน site ใน site สกายโดนสกายโดนข้างขวาปิ๊บ
อุ้ยหลังหลังอู้
ค่ะละ
มีไวเปอร์
เฮ้ยร้อยสิบเจ็ดครับโคตรโล
รับ มัน
โคตรโลโคตรโล
ตายลงไป
สวยครับเก่งมาก
เย้
ไปไป
เก่งมากทุกคนสุดยอด
ท
โอี่้
ตายอย่างน่าสงสาร
เฮ้ย
อุ้ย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  อยู่อย่าเลาะ
What the fuck กิ๊บ
แพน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 เอาเอาน้องวิงไอ้นี่ไปละ
โอเคโอเค
สวยค่ะคุณมากิ
คิดว่าไงปิ๊บ
<laughs> เอ้ย สวยครับสวย
เอาเลยเหรอเราเราจะแพนเหรอโอเค
สวยครับ
นี่ไง
สวย
<laughs>
ชมไปยิงตัวหนึ่ง
เก่งมากทุกคน
ไหม เราทำได้ สโมกสามวิของเขา แล้วเขาก็วิ่งมายิงหัวหนึ่งที จากนั้นยังไง
โลครับโลเจ็บมากๆเจ็บโคตรโคตรโคตรเจ็บเจ็บโคตรเจ็บครับ
เฮ้ยมิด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  เฮ้ยมาดิมาดิ
ครับ โอ้ยไปอีกสี่สิบครับไวเปอร์ร้อยยี่ ไปเลย
สวยคุณแม็กกี้
ไปเลย อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ยโกงเฮ้ย
อะไรอ่ะ
hack map
อะไรอ่ะ
เกิน
hack map hack map อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เอาล่ะ
อะไร What the fuck สวยครับ
อุ้ย
อุ้ย
ยากเหรอ
เอ้า
เอาแล้วมันเด้งหามันเด้ง
มาเตีย
มัน เด้งวอลไปอยู่ข้างหลัง
What the fuck
คืออะไร
ข้างหลังมีแท็บไหมอ่ะ สวยบิ๊บ
ยิงได้หมดเลยครับ
โอโอเดนโอเดนโอเดน last one โอเดน
สวยครับสวยมากเก่งมากเก่งมากเก่งมากโคตรโหด
โอ้
สุดยอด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 
เก่งมากทุกคนทุกคนเก่งมากค่ะ
เก่งมาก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  อ่า
ชนะแรงในรอบ สามวัน
Two thousand years later.
แล้วเด่นจริงโอ้โห หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอย่างน้อยก็เกินแปดตัวให้อภัยกันได้
บรรทัด
<laughs>
แปดบรรทัด แปดบรรทัดแบบใด
จริงกรุณาเท่ากับ ใครเคาะประตูอ่ะน่ากลัว
เท่ากับ
เฮ้ยอันนี้เริ่มหลอนแล้วไม่ได้ ไม่ไม่คุณ เดี๋ยวทางนั้นเป็นห้องน้ำ
แต่แต่ แต่สิ่งนี้มันน่ากลัวจริงสิ่งนี้มันน่ากลัวจริง
<laughs> เออเคยโดนเพื่อนคือ
น่ากลัว
ใช่ปิ๊บก็เคยโดนเหมือนกันอันเนี้ย
แบบ เออเราไม่คือตอนนี้แบบกิฟอยู่คอนโดคนเดียวแล้วแบบโดนอย่างเงี้ยแล้วแบบ
เข้าใจเลยตอนนั้นปิ๊บก็อยู่หออะแล้วแบบว่าเราแล้วมันพอพอ
แล้วหลอน ปี๊บเหงาปี๊บ
<chuckles>
ปี๊บเหงาปี๊บ
เออว่าไง
เหงาปี๊บเหงา
ไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไร
ปี๊บเหงาจังเลยเหงาจังเลยปี๊
เอ้ย ไม่เป็นไร
บปี๊บเหงาจังเลย ปี๊
แปลกๆอย่าเพิ่งสตาร์ทเครื่องดิ
มาเป็นปืนกลเลย
<laughs> เมื่อกี้คือโอดิน
หลอนเลยอะ
โอดินโอดินด่านไอซ์บ็อก
โอ้โฮ ต้องรัวกว่านี้ เหมือนแพ้เลยอะ <laughs>
เหมือนแพ้ ขอแม่กินนม
แบะ
เหมือนแพ้เลย
แบะ